ขอต้อนรับเข้าสู่เทศกาลคริสต์มาสค่ะ เทศกาลที่ส่งมอบความสุขให้กับทุกคนเลยนะคะ และวันนี้ค่ะเบนซ์เคของเรานะคะ ก็มีรถสวยๆ รถดีๆ เข้ามาอีกหนึ่งคันค่ะ ที่อยากจะมาแนะนำให้คุณลูกค้านะคะ เอาไปใช้ช่วงคริสต์มาสนี้ค่ะ กับ Mercedes-Benz CLS 300D AMG สุดสวยคันนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับความสวยดุของตามแบบฉบับ CLS เลยค่ะ สีดำนะคะบ่งบอกถึงความสปอร์ตความเข้มมากๆเลยค่ะ ตัวรถคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลด้วยค่ะ อัตราเร่งดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นเครื่องบล็อกใหม่ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ คันนี้ออกห้างใหม่นะคะ 5 ล้านกว่าบาทเลยทีเดียวค่ะ วันนี้พิเศษสุดๆให้เลยนะคะ ถือว่าเป็นของขวัญคริสต์มาสกับราคาสุดพิเศษเพียงแค่ 2,690,000 บาทเท่านั้น เป็นรถปี 2019 ด้วยนะคะ แถมเลขไมล์เพียงแค่ 46,000 กิโลเมตรเท่านั้นด้วยค่ะ กระจังหน้าก็จะเป็น diamond grille นะคะ ระบบไฟของเขาจะเป็น multi-beam นะคะ เป็นไฟที่ top แล้วก็ high ที่สุดของตัวเบนซ์ตอนนี้แล้วค่ะ และแน่นอนว่ารถ AMG ล้อก็มาพร้อมกับลายโลโก้ AMG ดาว 5 ก้านคู่นั่นเองค่ะสำหรับสีล้อนะคะจะเป็นสี two-tone bi-color ค่ะ เป็นสีเทาเข้มนะคะ ตัดกับตัวขอบที่เป็นโครเมียมค่ะ เวลาจอดหรือว่าเวลาขับนะคะ จะดูมีมิติมากเลยทีเดียวค่ะ คันนี้ได้ยางใหม่แล้วด้วยนะคะคาลิเปอร์เบรกก็เป็นของ AMG นั่นเองค่ะสำหรับรถ CLS นะคะ เป็นคลาสที่หรูหราอีกหนึ่งคลาสเลยทีเดียวค่ะ อยู่ในไทย S Class นะคะ แต่ว่าลักษณะเขาจะเป็นตัวรถสปอร์ตคูเป้ซีดานนั่นเองค่ะ ใช้งานได้อเนกประสงค์มากๆเลยนะคะ เหมือนรถซีดาน แต่ว่าเป็นรถซีดานที่มีความสปอร์ตมากๆค่ะ มาในมาดผู้บริหารสุดสปอร์ตเลยนะคะ ด้านบนเป็นหลังคา Sunroof ด้วยค่ะดีนะคะ เปิดตัว Sunroof ได้นะคะ แล้วก็กระจกตัวรถของเขาเป็นแบบ frameless แบบนี้ทั้ง 4 บานด้วยค่ะสำหรับด้านท้ายของรถ CLS นะคะ เขาก็จะมีความ slope ของหลังคาค่ะ มาจนถึงฝาท้ายกระโปรงเลยนะคะ บ่งบอกถึงความเป็นรถสปอร์ตคูเป้นั่นเองค่ะ และดีไซน์ด้านท้ายเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นเลยนะคะ ก็คือไฟท้ายนั่นเองค่ะ เป็นไฟท้ายแบบ LED โคมสีแดงค่ะ ตัดกับตัวรถสีดำขึ้นมากๆเลยทีเดียวนะคะ ตัวด้านล่างก็จะเป็นตัวชุดแต่งของ AMG ค่ะ เป็นแบบปลายท่อคู่เป็นแบบโครเมียมนะคะ สปอร์ตสุดๆเลยค่ะ การเปิดฝาท้ายของเขานะคะ ก็คือใช้มือกดไปที่โลโก้ Mercedes-Benz นี้ค่ะ ก็เปิดฝาท้ายได้แล้วนะคะ พื้นที่เก็บของก็กว้างนะคะ ตัว CLS เขาจะมีความลึกกว่ารถซีดานทั่วไปค่ะทำให้ใครนะคะที่ชอบไดกอล์ฟนะคะ ก็สามารถเก็บไม้กอล์ฟได้เลยค่ะ ปิดง่ายๆ สบายๆ ก็คือกดไฟฟ้าหรือว่าจะใช้เท้าเตะ Hand Free Access ก็ได้นะคะ และหัวใจสำคัญของรุ่น CLS 300D ก็คือเครื่องยนต์ดีเซลนั่นเองค่ะ มาพร้อมกับขุมพลังดีเซล 2,000 cc เทอร์โบนะคะ ให้พละกำลังแรงม้า 245 แรงม้าค่ะ คันนี้ได้เกียร์อัตโนมัติ 9 สปีดด้วยนะคะ อัตราเร่งก็ดีนะคะ อัตราสิ้นเปลืองก็คือดีมากๆเลยค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจหรือว่ากำลังตามหาอยู่ต้องรีบสแกน QR code มาสอบถามเจ้าที่ฝ่ายขายได้นะคะ หรือว่าสนใจคันอื่นเพิ่มเติมสามารถเข้าไปรับชมเพิ่มเติมได้ที่แคตตาล็อกออนไลน์ของเราค่ะ www.benk.com เรามีสต็อกคันอื่นให้เลือกมากกว่าอีก 200 คันแบบจุใจเลยนะคะ มาด้านในแล้วค่ะสำหรับตัว CLS นะคะ ให้ความหรูหราแล้วก็ความสปอร์ตมาก ๆ เลยค่ะ คันนี้ตอนออกห้างใหม่ 5 ล้านกว่าบาทนะคะ เพราะฉะนั้นออปชันก็คือจัดมาให้แบบ full option จัดเต็มเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคอนโซลด้านหน้านะคะ เขาจะเป็นธีมสีเดียวกันนะคะ กับคอนโซลตรงกลางรวมถึงแผงประตูด้วยค่ะ เป็นสีเทาเข้มนะคะ สลับกับสีเงินค่ะ ให้ความหรูมากๆเลยทีเดียวนะคะ แอร์เขาก็จะเป็นแบบทรงกลมค่ะ มีไฟ Ambient Light ในห้องผู้โดยสารนะคะ ปรับเฉดสีได้ถึง 64 เฉดสี volume เลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ออปชันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอนี้เลยค่ะ เป็นจอ Wide Screen Cockpit ที่มีขนาดยาวแล้วก็ใหญ่มากๆเลยนะคะ แบ่งแดชบอร์ดออกเป็นแดชบอร์ดคนขับกับแดชบอร์ดตรงกลางค่ะ แดชบอร์ดคนขับก็คือสามารถปรับ trim ได้ด้วยนะคะ แล้วแต่ความชอบของคุณลูกค้าเลยค่ะ จอตรงกลางมีขนาดใหญ่มากๆนะคะ เราใช้งานในส่วนของการตั้งค่าตัวรถได้ค่ะ กล้อง 360 องศาก็โชว์ที่แดชบอร์ดนี้นะคะ Connect ผ่านตัวแอปพลิเคชันต่างๆ ได้ เชื่อมต่อมือถือได้ทุกรุ่นทุกระบบเลยทีเดียวค่ะ มี Wireless Charger นะคะ สามารถชาร์จสมาร์ทโฟนได้ที่คอนโซลตรงกลางนี้เลยค่ะ แอร์เขาก็จะเป็นแบบ 2 โซนแยกอิสระซ้ายขวานะคะ พร้อมฟังก์ชันการใช้งานแบบครบเลยทีเดียวค่ะ มีตัวช่วยจอด Parking Pilot ให้ด้วยนะคะ รวมถึงโหมด Dynamic Select ที่ปรับรูปแบบการขับขี่ของรถคันนี้ค่ะ และคันนี้เป็นรถปี 2019 มีตัว Heads Up Display ให้แล้วด้วยนะคะ เป็นออปชันที่โชว์ในส่วนของตัวเลขไมล์ที่กระจกด้านหน้าสะท้อนให้เราเห็นนั่นเองค่ะ เครื่องเสียงตัวท็อป High End แบบนี้แน่นอนอยู่แล้วว่าต้องมาคู่กับ Burmester นั่นเองค่ะ เพราะก้องกังวานตลอดการเดินทางเลยนะคะ ตัวเบาะของเขาค่ะก็จะเป็นทรงสปอร์ตด้วยนะคะ และความพิเศษของคันนี้ก็คือเบาะเป็นหนัง Nappa ทั้งคันด้วยค่ะ ตัวเบาะของเขานะคะ หนังแบบนี้ก็คือจะมีความนุ่มมากๆเลยค่ะ ไม่ค่อยอมความร้อนด้วยนะคะ การันตีได้เลยนะคะว่ารถคันนี้ใช้งานในชีวิตประจำวันได้เลยค่ะ และนั่งด้านหลังให้ดูนะคะ ตัวรถหลังคาจะเป็น slope สปอร์ตค่ะ แต่ใช้งานได้เลยนะคะ ตัว CLS ค่ะเป็นคลาสที่หรูหรานะคะ เพราะฉะนั้นด้านหลังก็คือ fix ตำแหน่งที่นั่งเบาะ VIP ให้ 2 ที่เท่านั้นค่ะ ตัวเบาะก็เป็นหนัง Nappa เช่นกันนะคะ นั่งแล้วนิ่มสบายมากๆเลยค่ะ มีช่องแอร์ด้านหลังให้แยกซ้ายขวา 2 ช่องเลยนะคะแล้วมาพร้อมกับที่พักมือสุดสบายตรงกลางนี้ค่ะ ตัวรถคันนี้นะคะ ครบจบมากเลยทีเดียวค่ะ ใครกำลังตามหารถสปอร์ตซีดานคลาสผู้บริหารอย่าง CLS ขอแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ สรุปเลยนะคะสำหรับ CLS 300D AMG คันนี้เป็นรถปี 2019 ค่ะ เลขไมล์วิ่งมาเพียงแค่ 46,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ กับราคาสุดพิเศษมาก ๆ เลยค่ะ เพียงแค่2ล้าน6แสนกับอีก 90,000 บาท คันนี้ออกห้างใหม่นะคะ 5 ล้านกว่าบาท เพราะฉะนั้นคันนี้ประหยัดไปเกินครึ่งเลยทีเดียวค่ะ คริสต์มาสนี้นะคะ อย่าลืมจัดรถสวย ๆ แรง ๆ คันนี้ไปเป็นของขวัญให้ตัวคุณนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ มาที่เบนเคที่เดียวจบครบทุกความต้องการ วันนี้การ์ตูนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ